ดีซะก่อนบอกว่าขี่รถสองล้อธรรมดาได้ ก็อยู่ประมาณ 3-4 พัน ผมก็เลยตัดสินใจเอารถคันเนี้ยถอดล้อออกมาใส่เป็นสามล้อ สามล้อ ใส่แบตเตอรี่ลิเธียม รถมันไม่จอแจไง มันไม่จอแจเหมือนนี่เป็นหมู่บ้านข้างนอกนู้นอ่ะ
แล้วมันนั่งมันไม่ชนกันไงพี่
บอสจริงๆอ่ะ body ต้องทำให้สวยงามก็นี่ครับ แต่ว่านี่ทำแบบเสร็จแล้วแค่ทดลองนะยังไม่ทำ body เลย เนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะทำหมดเลย เนี่ย มันจะสีเขียวๆที่เขาใช้กันนะ ให้มันวิ่งได้ก่อนอ่ะยัง <laughs> ไฟจะหมดหรือไม่หมดมันจะตัวเป็นตัวนี้ มันจะต้องทำที่โชว์เหมือนที่เขาทำเองก็คือ แปลงเป็นกระแสไฟฟ้า ว่าแสงกระทบแผงโซลาร์เซลล์ปุ๊บ ก็จะแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วชาร์จลงที่แบต ลิเธียม ไฟบอกเดินหน้าถอยหลัง สวิตช์นี้ก็เป็นสวิตช์เก่าที่ติดมากับตัวรถครับนะครับดัดแปลงเพียงตัดต่อสายเชื่อม ให้เป็นการเปิดสวิตช์ให้ทำงาน บิดปุ๊บก็ทำงาน ปิดแล้วก็เปิด นี่ก็เกียร์สำหรับ เดินหน้าถอยหลัง เพราะทำให้ผู้สูงอายุเราจะทำซับซ้อนไม่ได้ทำให้แค่เดินหน้าถอยหลังพอ ต้องขอไปเหยียบร้อนหลังข้างเท้าเหยียบเป็นหม้อหม้อคนคน
ต้องทำไปนี่นะ
ที่หุ้มบางโคนนี่ มันยังไม่เรียบร้อยไง ถ้าเรียบร้อยก็จะสวยงาม รถไฟฟ้าโซล่าเซลล์ ใช้แสงอาทิตย์ร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียม แบตเตอรี่ลิเธียมก็คือ รับพลังงานจากแสงอาทิตย์แปลงเป็นไฟฟ้า แปลงไฟฟ้าก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ลิเธียม ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาไม่มีแสงในช่วงกลางคืน แล้วก็ชาร์จด้วยระบบไฟบ้าน 220 โวลต์เข้าไปในแบตลิเธียม เราก็สามารถใช้งานได้ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงไฟบ้านนะต้นเหตุที่การสร้างมอเตอร์ไซค์คือพ่อสูงอายุแล้ว เราก็มีความรู้ทางด้านนี้อยู่ เอาอะไรนะมารวมๆกันว่าอันนี้ทำงานยังไงยังไงไงก็เอามารวมๆกัน ให้สามารถขับเคลื่อนพาหมอไปได้ เพราะพ่ออายุ 76 แล้วหมอก็ขี่รถซาเล้งสามล้ออยู่ แต่ว่าตอนนี้เราก็อยากจะให้หมอขี่แบบนี้ คือว่าไม่ต้องจ่ายน้ำมัน อยากจะไปไหนในหมู่บ้านก็สะดวกสบาย ความเร็วของผู้สูงอายุก็ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอเพียงแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำมันเลย จอดตากแดดก็ได้ ที่ตอนที่วิ่งก่อนกลางวันมันเป็นที่บังแดดได้ด้วย กลางแจ้งมีแสงแดดมันก็ชาร์จเข้าแบตเลย วันไหนฝนตกฟ้าร้องไม่มีแสง เราก็ต้องชาร์จไฟบ้าน มีสายชาร์จด้วยครับเนี่ย2 ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับ 14 โลได้นะ ตอนนี้ที่ทดสอบอยู่นะ เครื่องยนต์เอาออกหมดเลย คันลมคันเร่งอะไรของมันเอาออกหมดเลย ติดตั้งแบตลิเธียมแปลงเป็นสามล้อ แล้วก็ติดตั้งมอเตอร์แทนเครื่องยนต์ มอเตอร์นี่เป็นมอเตอร์ brushless 500 วัตต์ โครงสร้างหลักเสร็จแล้ว ยังเหลือแต่ทำ body ให้สวยงามทำเบาะหุ้มเบาะหนังทำอะไรมันสวยงาม ลงทุนอุปกรณ์ไปละลักประมาณนี่แผงโซล่าเซลล์นี่ 3,000 แบตลิเธียม 4,500 มอเตอร์ 3,500 ที่อุปกรณ์หลักนะครับ น่าจะประมาณ 15,000 ครับนะ